ครับขณะนี้ได้เวลาทำวัตรเย็นแล้วนะครับ กราบ โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยะสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมังภะคะวันตังอะภิวาทามิ
สาธุสาธุเข้ามากราบถวายสักการะ พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ขอทุกท่าน FC ทุกท่าน ที่เข้ามาในบ้านของมหายศพาเที่ยว จงประสบสุขโชคดี ขอบารมีของพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง ณ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนเทอญ วันนี้ได้มีโอกาส มาถวายสักการะพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่เคารพสักการะ ซึ่งมีอายุกว่า100 ปีในการสร้าง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืององค์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุบลราชธานี แขกบ้านแขกเมืองที่มา ก็จะได้มีโอกาส มาถวายสักการะ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ นี่คือวัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านครับที่เข้ามา และก็เข้ามาชื่นชมบารมีของหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง ที่วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ บริเวณวัดก็ตกแต่งสวยงามนะครับ ตกแต่งได้ลงตัวนะครับ เป็นวัดวาอารามที่พัฒนาอย่างดีนะครับ กับทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เรามาชมบรรยากาศภายนอกวัดมหาวนารามกันนะครับ ตอนเย็นๆอากาศเย็นสบายครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่พระอุโบสถนะครับ วัดมหาวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับขณะนี้ก็ได้ยินเสียงของพระสงฆ์ที่และก็คณะญาติโยมทำวัดวาอาราม หรือว่าทำวัดเย็นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ